ก้าวที่เกิดตื่นตาเท่าให้ฝัน ก้าวที่กรำคืนวันกลั่นความหมาย ก้าวที่กล้าท้าทวนล้วนท้าทาย ก้าวที่แกร่งแรงที่ใจไม่ยอมแพ้ หากทางมืดทางทางไม่ไฟทางพ้น แม้ทางมนมากมายอย่าพลาไว้ ทั้งกลัวกล้า อ่อนล้าแต่ก้าวไป ไม่ยอมแพ้แต่ยอมใจไฟ ทะนง ก้าวที่รักความจริงยังทุกโศก ก้าวที่โลกจอมปลอมยังย้ายยัน ลมสะดุดหยุดบ้างอย่าหยุดฝัน มารวมกันสร้างสรรค์วันเวลา หากทางมืดทางทางไม่ไฟทางพ้น แม้ทางมนมากมายอย่าพลาไว้ ทั้งกลัวกล้า อ่อนล้า แต่ก้าวไป ไม่ยอมแพ้แต่ยอมใจไฟ ทะนง ก้าวที่รักความจริงยังทุกโศก ก้าวที่โลกจอมปลอมยังย้ายยัน ลมสะดุดหยุดบ้างอย่าหยุดฝัน มารวมกันเปลี่ยนผันมานมายา ก้าวที่เกิดตื่นตาท้าไว้ฝัน ก้าวที่คร่ำคืนวันกลั่นความหมาย ก้าวที่กล้าท้าทวนล้วนท้าทาย ก้าวที่แกร่งแรงที่ใจไม่จำนน
อ่าสวัสดีค่ะ JR รุ่นเจ็ดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เข้ามามหาวิทยาลัย Burapha พร้อมกัน คือรุ่นเจ็ดเข้ามาเป็นปีหนึ่ง ปีแรกก็พอดีกับที่ตัวครูก็เข้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่ปีแรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรุ่นที่อยู่ด้วยกันมาตลอดสี่ปี เพราะฉะนั้นก็เหมือนโดนรับน้องพร้อมกัน แล้วก็แต่ว่าตอนจบไม่ได้จบพร้อมกันแค่นั้นเอง นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ได้เริ่มสอนตั้งแต่วิชาพื้นฐาน คือตั้งแต่เข้าเอกมาก็จะเจอเจอกันเลยวิชาเขียนบทความนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่ เรียกว่ายังไงล่ะ มีความมีความฝันเล็กๆแหละว่าอยากจะให้รุ่นนี้จบออกไปแล้วอะอยากให้มีสัก ไม่ต้องเยอะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออกับขอแค่มีสักคนหรือสองคนที่ออกไปเป็นนักเขียนอาชีพ แล้วก็เข้าใจว่า อาชีพนักเขียนมันเป็นอาชีพที่มีความสุขยังไง แค่นี้ก็คือดีใจแล้ว แต่ว่าสิ่งที่รุ่นเจ็ดทำให้เนี่ยมันยิ่งกว่าที่คาดหวังเอาไว้เยอะมากเลย ก็คือ ถึงจะไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่ว่า เด็กรุ่นเจ็ดก็ทำให้ รู้สึกว่าเออการทำงานของเรามันไม่ได้สูญเปล่าอ่ะ มันมีค่าที่อย่างน้อยๆเราทำให้เด็กกลุ่มนึงเนี่ยเข้าใจ รักแล้วก็รู้ว่าตัวเขาสามารถออกไป เป็นนักเขียนนะคะ เอาความสามารถตรงนี้ไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อาจจะไม่ต้องกลับถึงขนาดว่าประเทศชาติหรอก แต่ว่าทำให้ทุกคนมีความสุข ให้คนอ่านมีความสุข ให้ตัวเองมีความสุขได้ ก็ดีใจแล้ว เป็นรุ่นที่เชื่อว่าถ้าวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน หรือว่าจะต้อง จากกันเนี่ย เป็นรุ่นที่ต้องร้องไห้มากๆรุ่นหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าอยู่กันมาเหมือนเพื่อนเหมือนพี่มากๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าถึงความเป็นศิษย์อาจารย์มันจะจบลงตอนที่พวกเราเรียนจบอะแต่อย่างหนึ่งที่เขาบอกไว้เลยว่าสิ่งที่จะไม่จบแน่ๆก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเราพวกเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ครูเนี่ยมันจะไม่เป็นครูอาจารย์แล้วล่ะ แต่เราจะเป็นเพื่อนกัน หลังจากนี้ต่อไปเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ ทุกคนยังโทรมาหาได้ ทุกคนยังเข้ามาเม้นในเฟซเข้ามาคุยเข้ามาถาม มีปัญหาอะไรในชีวิต มีความข้องใจ ไม่สบายใจดีใจอยากจะบอกอะไรอะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันไม่ไปไหนหรอก แล้วมันก็อยู่ยืนนานยาวนานไปเรื่อยๆด้วยนะคะ หวังว่าอยากจะขอให้ทุกๆคน รุ่นเจ็ดของเราทุกคนเนี่ยออกไปนะคะ มีชีวิตที่ เป็นไปตามที่เราฝันไว้ มีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็คิดถึงกันมั่งนิดนึงก็พอ
เราก้าวผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย ก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามความยากลำบาก ก้าวข้ามเวลาอันมืดมน ก้าวข้ามความสำเร็จ และหลังจากวันนี้ไป เราต้องก้าวข้ามตัวเราเอง ออกสู่โลกภายนอก เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง
กลายเป็นพลังแล้วก็ เป็นเกราะปกป้องพวกเรา เป็นภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดในการที่พวกเราจะออกไปเผชิญกับโลกภายนอกนะคะค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
พวกเรา วารสารศาสตร์รุ่นเจ็ด ม.Burapha